คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีนิมนต์พระอุปคุตมารับบิณฑบาตที่บ้านเรานะครับ ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะ มองว่าเป็นตำนานนะครับ เอาละผมไม่พูดอะไรมาก คนที่เขาเรียนเขา อยู่ในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ยเป็นผมโฟกัสให้กลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ยได้ทราบ แล้วก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ท่านเนี่ย ทันคนเก่าที่เขาเคยได้รับอะไรหลายๆอย่างไปจากกลุ่ม ดังนั้น ที่จะมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า วันนี้ตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ 6 พฤษภาคม แล้วก็ปี 67 นะครับ ซึ่งใกล้ๆจะถึง วัน วิสาขบูชา นะเดี๋ยววันอังคารที่ 21 ย่างเข้าวันพุธที่ 22 ก็จะเป็นวันเป็งพุธนะฮะเป็นภาษาเหนือวันเพ็ญ ตรงกับวันพุธเขาเรียกวันเป็งพุธนะฮะ ซึ่ง การ พระอุปคุตเนี่ยท่านจะมา บิณฑบาตนะครับให้กับผู้ที่ ตั้งภัตตาหารรอท่านและนิมนต์ท่านมา ดังนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ที่บ้านก็ได้ท่านสามารถที่จะเตรียม ของต่างๆไว้ ดังที่ผมจะบอก ต่อจากนี้นะครับก็คือมีผลไม้ แล้วก็ควรแนะนำนะครับให้ หั่น จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ ผลไม้เนี่ยสำคัญขนมหวานได้ ขนมไทยได้ แต่ไม่แนะนำ อาหารคาวที่เป็นเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับ ผมไม่พูดรายละเอียดนะฮะเพราะว่าพอพูดไปเนี่ยท่านไม่รู้จักผมเนี่ยท่านจะไม่เข้าใจว่าที่ผมรู้อะไรเยอะแยะเกินไปหรือเปล่า แล้วท่านจะปรามาสแล้วท่านจะติดกรรมผมไม่ต้องการเรื่องนี้เกิดขึ้นและเป็นบาปกับท่าน เอาเป็นว่าผมแนะนำตามนี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็น้ำคุณจะเอาน้ำเปล่าน้ำแดงน้ำเขียวก็ได้ นะแต่ว่าคราวนี้ ให้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นของพวกนี้โดยถ้าคุณหาดอกบัวได้จะดีมาก ถ้าคุณหาดอกบัวได้จะดีมากนะครับและ <coughs> ในส่วนที่เป็นปลีกย่อยซึ่ง ผม อยากจะบอกนะแต่บอกไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณมาเรียนในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ลึกซึ้งกว่าให้ละเอียดกว่านี้ ว่ามันมี option มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างผมตักบาตรกับท่านมา10 กว่าครั้งนะครับ10 กว่าครั้งโดยที่ เอาเป็นว่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าถือซะว่าผมเล่านิทาน ทุกครั้ง10 กว่าครั้งเนี่ยท่านมานะครับแล้วเวลาท่านมาอาจารย์นนท์ก็จะสื่อสารนะครับเป็นนิทานนะครับท่านอย่าเชื่อหมดถือซะว่าผมฝันเอา แล้วอาจารย์นนท์ก็จะ ได้สนทนากันสั้นๆท่านจะมีอะไรบอกท่านก็จะบอก ซึ่ง พระอุปคุตเนี่ยท่านเป็นพระที่ทรงฤทธิ์ทรงอภิญญามากและท่านก็เคยช่วยชีวิตผมไว้ ในความฝัน ผมกลัวท่านปรามาสมากกลัวท่านติดกรรมไม่อยากให้ท่านติดนะดังนั้น ก็บอกว่า เมื่อท่านมาช่วยผมจนผมรอดชีวิตเนี่ยผมจึงเริ่มตักบาตรกับท่านและเริ่มเรียนรู้ว่าพระอุปคุตเป็นใคร10 กว่าครั้งท่านมาตลอดแล้วก็ท่านมาสงเคราะห์ท่านเมตตามากนะครับ ในความฝัน ท่านเป็นคนที่มีใบหน้า ประมาณคล้ายๆชาว แขกๆหน่อยนะครับแล้วก็ มี ความสุขุมขรึมนิ่ง แต่มีเมตตาสูง ท่านจะมาพร้อมกับพญานาค2 คน สำหรับกรณีมาทางฝั่งผมนะถึงกลุ่มผมจะมากับพญานาค2 คนโดยพญานาคจะใส่ชุดขาวมา เป็นผู้ชาย2 คนเขาไม่เคยพูดอะไรเลยเดี๋ยวเวลาจะหมดบอกก่อนว่า สมาทานศีลห้าก่อนเที่ยงคืนนะครับแล้วตั้งอาหารไว้ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาก็ได้ ตั้งตรงไหนก็ได้ในบ้านที่เหมาะสมนะครับแล้วก็อาราธนาขอนิมนต์ท่านก็ สมาทานศีลและกล่าวนิมนต์ว่าข้าพเจ้า ขอนิมนต์พระอุปคุตมารับภัตตาหารต่างๆเพื่อบิณฑบาตในวันนี้ นะครับพอถึงเวลาเที่ยงคืนเป๊ะท่านจะมาพร้อมกับพญานาคนะครับแต่ท่านอาจจะไม่รู้ ท่านจะมาตามนั้นครับ